รรมการเนี่ยไม่ได้เป็นกันง่ายๆใช่ไหม
ต้องมีความชำนาญว่าคุณเคยผ่านการซื้อการขาย หรือว่าคุณมีประสบการณ์เหมือนเครื่องบินคุณจะไปขับเครื่องบินเนี่ยเอาคนนั่ง200ที่นั่งอ่ะ
อืมใช่
ต้องมีความชำนาญการชั่วโมงบิน
ใช่ หนึ่งคือเฉพาะทางถ้าเฉพาะทางในการเล่นพระหรือว่าเซียนพระ
ใช่
ก็คือว่าตรงสาย
ตรงสาย
ใช่ไหมตรงสายเฉพาะทาง
ตรงสาย ซื้อขายบ่อย
ใช่
ต้องซื้อขายแท้เท่านั้น นะชื่อเสียงในวงการเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นกรรมการก็ อาจจะหลุดไปเขาเรียกว่าจรรยาบรรณ
อันนี้พูดถูกนะ
จรรยาบรรณ
จรรยาบรรณเนี่ยแหละมันคือการเป็นที่ยอมรับ
ใช่
ใช่ไหมว่าจะเป็นกรรมการได้นะก็คือว่าเขาต้องยอมรับเราก่อน
ใช่ โถ ใช่แล้ว
แล้วเราก็ต้องทำตัวให้เขายอมรับด้วยใช่ไหมจรรยาบรรณต้องมีความซื่อสัตย์ต้องมีใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องนี่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ
อ่า
จรรยาบรรณไม่ได้บอกว่าคุณรวยคุณจนแต่คุณต้องมีจรรยาบรรณในการประกอบอาชีพของคุณ
ใช่
Can I flex? Yes, yes, oh my God.
Get it with the gang, we been on a little swing.